สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ย้อนสัมภาษณ์ตงตง กฤษกรถูกหมอดูทักแรงจะตายเพราะผู้หญิง เรียกว่ากำลังเจอมรสุมรักหนักหน่วงสำหรับหนุ่มหน้าหวานนักแสดงนักร้องมากความสามารถอย่างตงตง กฤษกรที่เพิ่งจะมีข่าวยุติความสัมพันธ์ปิดตำนานรักกับสาวเบสรักวนีท่ามกลางแฟนๆที่ร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่จากกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนโยงถึงกรณีที่ตงตงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ YouTube สานิเบาได้เบาวันเพลงกลาว อี พี แปด ตงตงเลิกเป็นเสือเพื่อเบสคนเดียวว่าตนเองนั้นเคยโดนหมอดูทักว่าจะตายเพราะผู้หญิงโดยในรายการตงตงก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ความเจ้าชู้สมัยวัยรุ่นของตนเองซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปัจจุบันไม่อยากพูดว่าจะเลิกเจ้าชู้แต่ให้ดูที่การกระทำอีกทั้งด้วยวัยที่โตขึ้นรวมถึงเคยพึ่งพาสายมูไปดูดวงจนโดนแม่หมอทักด้วยตงตงเล่าว่าในตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปดูเรื่องผู้หญิงทว่าหมอดูหลายๆคนก็ทักซึ่งสิ่งที่หมอดูทุกคนทักมามีเรื่องเดียวที่ต้องระวังตรงกันคือเรื่องผู้หญิงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือวันหนึ่งจะตายเพราะผู้หญิงโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตนเองรับฟังและเล่าต่อถึงเวรกรรมที่เคยเจ้าชู้ในอดีตที่ส่งผลถึงการใช้ชีวิตอีกด้วยทำเอาแฟนๆถึงกับขนลุกถึงปมที่หมอดูหลายๆคนทักตงตงเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอย่างไรก็ดีการดูดวงก็นับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและหนุ่มตงตงจะมีความคิดเห็นอย่างไรคงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ